สวัสดีค่ะ วันนี้เซลมิ่งอีซูซุนะคะ เดี๋ยววันนี้มิ่งจะพาลูกค้ามาชมคันนี้เลย Space Cab สองจุดสอง เกรด S นะคะ คันนี้แต่งล้อแม็กจัดส่งด้วย เดี๋ยวเราไปดูออปชันกันเลย มาเริ่มกันที่กระจังหน้ากระจังหน้าอันนี้ก็จะเป็นสีโทนเทาดำแบบนี้นะคะ คันนี้จะติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากติดตั้งเพิ่มเติมก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแบบ ฮาโลเจนหรือว่าเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบธรรมดา ถ้าลูกค้าอยากแปลงหน้าเป็นตัวเกรด แอล อี ดี ก็สอบถามได้มา มาดูกันที่ล้อแม็กนะคะ คันนี้จะแต่งเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ลูกค้าสามารถ request เลือกลายได้ คันนี้ก็จะมาพร้อมยางซูแม็กนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้างนะคะ ด้ามมือจับก็จะเป็นสีดำ เดี๋ยวเราพาดูรอบๆตัวรถกันก่อนค่ะน้องออม มา เกรด S ไฟท้ายก็ยังคงเป็นไฟท้ายแบบธรรมดาอยู่นะคะ มีกล้องมองท้ายขนาดถอยที่ด้ามมือเปิดตรงนี้เลยจ้า เวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอย กล้องจะสะท้อนไปที่หน้าจอนะคะ มาเรามาต่อกันที่ภายใน สำหรับเกรด S นี้นะคะลูกค้า พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายได้ที่พวงมาลัย มีหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วจ้า คันนี้ก็จะเป็น ใน ตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้าสำหรับลูกค้าที่อยากเปลี่ยนเบาะหนัง ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเซลมิ่งอีซูซุได้เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ